คือไม่มีอะไรนะครับวันนี้อาจจะบอกว่ามีอะไรก็ไม่ได้สิเพราะมันมีแล้วครับวันนี้อยากจะมาอัพคลิป พอดีว่าเน็ตมันไม่ค่อยมีแล้วก็มาที่ร้านสะดวกซื้อที่เขาบอกว่ามีฟรี Wi-Fi ของเขาเนี่ย นะ โอ้โห ขึ้นมาเกือบเต็ม โอ้โหแต่ไลฟ์คลิปเดียวเนี่ยนาทีกว่าๆนี่รอจะชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง จะไปดูบอลเยอรมันครับกับอาร์เจนตินาเตะกันครับ อุตส่าห์ รีบออกมารีบจะมาอัพคลิปไปอยู่ไลฟ์คลิปซะหน่อย โอ้โห สรุปว่า นี่ก็เกือบชั่วโมงแล้วยังได้ 17% นะ คงต้องรอให้ ลาวเข้าไป 5G ก่อนแล้วมั้งนะ และเน็ตในมือถือนี่ก็ โปรเนี่ย unlimit นะ800กว่าบาทมั้ง กี่จิกนะใช้ได้เน็ตเนี่ย3จิก ต่อเดือน หลังจากนั้นมันจะเป็นประมาณ300กว่า K หรือยังไงเนี่ย รู้สึกเริ่มสตาร์ทวันที่1ไม่เกินวันที่2ที่3เนี่ยเน็ตหมดแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้ดูซีรีส์เกาหลีอะไรเลยนะครับก็เล่นเน็ตทั่วไปนะดู YouTube นิดๆหน่อยๆบ้างนะไม่ถึงก็นั่งดูซีรีส์เกาหลีทั้งวัน แล้วก็โซเชียลบ้าง หมดครับพี่น้อง3จิก วัน2วันหมดเกลี้ยงครับที่เหลือก็300กว่าครับหมุนไหมครับชีวิตมึงหมุนกันเข้าไป เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่จะมีอะไรที่มัน จริงจังสักทีกับ โซเชียลกับอินเทอร์เน็ตให้ทำอะไรได้สบายๆหน่อย นะจะเอาแต่ตังกันอย่างเดียวเลยนะ โปร800กว่าบาทนะเอาทีแม่งเดือนหนึ่ง 2,000 3,000 จ่ายตังค์เนาะ โทรก็ไม่ได้โทรเยอะนะ ก็ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน กับปัญหานี้เมื่อไหร่จะหมดสักที ไม่อยากจะด่ามันเสียงแองนาชวนชื่นเหลือเกิน เฮ้ยถ้ากูเปลี่ยนอะไร จะไปที่มึงมีอินเทอร์เน็ตดีๆอินเทอร์เน็ตเล้งๆกูจะเล่นโซเชียลเลยสบายใจ บองแม่งก็จะเตะแล้ว เน็ตแม่งก็อัพไม่เสร็จ สรุปวันเนี้ยกูคงไม่ต้องทำสงเตียงอะไรแล้วขับรถไปขับรถมาจากหมู่บ้านมา หมดแล้วมั้งเวลาสงเตียง พอกันเทีย กูจะกลับไปใช้โนเกียแล้ว ไม่ต้องสนใจกับใคร ถั่วเขาแล้วก็ถั่วออกอย่างเดียวสงเตียง